ครับเวลา 15:30 น.โดยประมาณนะครับ ตอนนี้แอดมินสูงเนินบ้านฉันนะครับอยู่ที่ บ้านมะเกลือเก่าตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับการร่วมมือร่วมแรงกันชาวบ้านมะเกลือเก่านะครับองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าแล้วก็ทหารจากค่ายสุรนารีนะครับร่วมกันตอกถุงทรายนะครับเพื่อทำคันกั้นน้ำนะครับไม่ให้ไหลเข้าชุมชนนะครับ ตอนนี้จะไม่น้ำไหลเข้านะครับ บริเวณถนนมิตรภาพนะครับน้ำจะระบายทันแล้วนะครับแต่ว่า ท่อระบายน้ำที่รอดช่องระหว่างถนนมิตรภาพนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับไหลมา สู่มะเกลือเก่านะครับ จะไปสูงเนินนะครับ น้ำแรงมากนะครับและเยอะด้วยนะครับ น้ำ มวลนี้นะครับจะไปบ้านมะเกลือเก่านะครับ จะไหลไปที่บ้านมะเกลือเก่านะครับตอนนี้ ทางมะเกลือเก่าเขาก็ทำแนวกั้นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่สะพานข้ามสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินครับสูงเนินบ้านฉันครับดูปริมาณน้ำ จะไหลไป ด้านล่างลำตะคองนะครับตอนนี้สายน้ำสายนี้จะไหลไปตะคองหลงนะครับ ตำบลโคราชตำบลบุ่งขี้เหล็กตำบลโค้งยางและกุจิกนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ จะถึง ริมฝั่งลำตะคองแล้วนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่สะพานดำนะครับมาดูปริมาณน้ำ วันที่ 14 กันยายน 2564 นะครับ มวลน้ำค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ บริเวณสะพานดำนะครับ น้ำขึ้นสูงเลยนะครับ น้ำขึ้นกี่วันแล้วครับเนี่ย น้อง น้ำขึ้นกี่วันแล้ว หลายวันแล้วเนาะ ปริมาณน้ำค่อนข้างสูงนะครับใต้น้ำก็อยู่ริมฝั่งของยก ของขึ้นที่สูงแล้วนะครับมวลน้ำนี้เต็มตลิ่งแล้วนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะรับน้ำจาก มะเกลือเก่านะครับอีกสายหนึ่งที่จะลงมาสมทบนะครับ ตอนนี้มวลน้ำก็เดินทางข้ามถนนมิตรภาพมาแล้วนะครับดูสถานการณ์น้ำนะครับที่สะพานหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ มวลน้ำมหาศาลเลยนะครับที่ไหลมาจาก ลำตะคองนะครับมาที่อำเภอสูงเนินนะครับด่านแรกที่จะเจอของอำเภอสูงเนินก็ชุมชนสว่างแสงธรรมชุมชนตะคองหลงสวนสวรรค์นะครับแล้วก็ ไปตำบลโคราชนะครับตำบลบุงขี้เหล็กตำบลโค้งยางแล้วก็ตำบลกุจิกนะครับ ท่านที่มีบ้านอยู่ริมฝั่งลำตะคองนะครับก็เก็บของขึ้นที่สูงเลยนะครับน้ำเริ่มเอ่อแล้วนะครับ อันนี้เป็นมวลน้ำจาก เขื่อนลำตะคองนะครับ ไม่ใช่มาจาก มะเกลือเก่านะครับมะเกลือเก่าเขาเตรียมรับน้ำกันแล้วนะครับ เพราะว่า เขานำกระสอบทรายนะครับ มากั้นน้ำไม่ให้เข้าชุมชนนะครับ การร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า ชาวบ้านมะเกลือเก่า แล้วก็กองทัพ บกนะครับ ค่ายสุรนารีนั่นเองครับ17 นาฬิกานะครับสูงเนินบ้านฉันอยู่ที่เขื่อนระบายน้ำบ้านกุดหินนะครับ ดูสถานการณ์น้ำนะครับ ตอนนี้เขื่อนก็เปิดระบายน้ำ2ช่องทางนะครับ ทางการเกษตรคลองซอยนะครับ แล้วก็ ระบายอยู่ใต้เขื่อนนะครับ ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับมวลน้ำที่ไหลมาจากสูงเนินไปโคราชบงขี้เหล็กตำบล โค้งยางกุดจิกนะครับ บ้านที่อยู่ริมฝั่งลำตะคองก็เตรียมตัวยกของขึ้นที่สูงนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะมากนะครับ